เมื่อก่อนนะคะ เวลาชีจะเป็นประจำเดือนอะชีจะปวดท้องหนักมากเลยค่ะ ปวดจนบางเดือนต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเลยก็มี แล้วก็ของชีจะมากระปิดกระปอย มาไม่ค่อยตรงมาคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยก็เยอะค่ะ แล้วก็มีสิว สิวเนี่ยขึ้นคางขึ้นจมูกเยอะไปหมดเลยค่ะ ผิวก็หยาบกร้านหน้าหมองคล้ำเนาะ เวลาเราจะเป็นประจำเดือนอะผิวไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ อารมณ์สวิงอีกค่ะ อารมณ์สวิงหนักมากชีนะ คือแบบเหวี่ยงแฟนทุกเดือน โมโหหงุดหงิดเหวี่ยงทุกอย่างอะไรเงี้ยทุกเดือนเลย ซึ่งของชีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตกขาวด้วย บางเดือนตกขาวที่มาค่ะ ก็ค่อนข้างมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เท่าไหร่ แล้วก็มาไม่ปกติเท่าไหร่ ซึ่งชีคิดว่าปัญหาเนี้ยสาวๆหลายๆคนน่าจะเจอคล้ายๆกัน ซึ่งหลังจากที่ชีเจอปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมาค่ะ ก็ไปหาอาหารเสริมทาน ตัวชีไปหาอาหารเสริมทาน จนกระทั่งเพื่อนชีแนะนำตัวนี้มาค่ะ นี่ วีนัส เฮิร์บ ตัวนี้ค่ะ เพื่อนชีหลายๆคนทานแล้วก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาของผู้หญิงได้จริงๆ ซึ่งตัวชีเองเวลาจะทานอาหารเสริมอะไรค่ะ จะไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆ ชีก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาก่อนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เขามีสมุนไพรค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ไขปัญหาเราผู้หญิงเราอะได้จริงๆ ตอนนี้ชีทดลองทานไปได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วค่ะ 1 อาทิตย์ที่ทานไปเนี่ยชีบอกเลยว่าเห็นผลดีมาก เพราะว่า 1 ชีไม่มีตกขาวแล้ว 2 ก็คือไม่ปวดท้องเมนเลย ก็คือตอนเป็นประจำเดือนเนี้ยชีไม่ปวดท้องเลยเดือนเนี้ย แล้วก็ผิวพรรณเราอะสดใสมากค่ะ คือเหมือนไม่ได้หมองคล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิวไม่ขึ้นด้วยดูค่ะ เนี่ยสิวไม่ขึ้นด้วย แค่กินแบบวันละ 1-2 เม็ดอะไรแค่นี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยผู้หญิงที่เป็นวัยทองด้วย ผู้หญิงที่มีอาการวัยทองค่ะ อย่างคุณแม่ชีอย่างเงี้ยชีก็ซื้อไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็ไม่มีอาการร้อนวูบหรือว่าแบบอารมณ์หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้คุณแม่ก็ happy ตัวชีก็ happy ทุกคน happy หมดเลยค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ทดลองกันนะคะ ตัวเนี้ยตัวเดียวจบค่ะ